ข่าวด่วนแจ้งประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมาก เกี่ยวข้องกับคนไทยทุกคน ไม่ดูระวังพลาด สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ กกต.เตือน ใครไม่ได้ไปเลือกตั้ง หกสิบหก ต้องแจ้งเหตุผลต่อนายทะเบียนภายใน เจ็ด วันหลังเลือกตั้ง เริ่มวันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกหก แจ้งออนไลน์ผ่านแอป Smart Vote ได้ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.แจ้งผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้ ในวันอาทิตย์ที่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ต้องแจ้งเหตุผลที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง ภายใน เจ็ด วันหลังวันเลือกตั้ง ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้ ให้แจ้งเหตุผลที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง โดยใช้แบบฟอร์ม สส หนึ่งทับแปด หรือทำเป็นหนังสือระบุเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน พร้อมทั้งแจ้งเหตุผลที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ โดยยื่นต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นที่ตนมีสิทธิเลือกตั้งด้วยตนเอง หรือมอบอำนาจให้คนอื่นยื่นแทน หรือส่งไปรษณีย์ลงทะเบียน นอกจากนี้ยังสามารถแจ้งผ่านออนไลน์ทางแอปพลิเคชัน Smart Vote ได้ สำหรับเหตุผลอันสมควรที่ไม่อาจไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้ ดังนี้ หนึ่ง มีกิจธุระจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องเดินทางไปพื้นที่ห่างไกล สอง เจ็บป่วยและไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้ สาม เป็นคนพิการหรือทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุ และไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้ สี่ เดินทางออกนอกราชอาณาจักรและมิได้แจ้งความประสงค์ขอใช้สิทธิเลือกตั้ง ห้า มีถิ่นที่อยู่ห่างไกลจากที่เลือกตั้งเกินกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร หก มีเหตุสุดวิสัยหรือเหตุอื่นที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนด ทั้งนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน กกต.โทร หนึ่ง สี่ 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 สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ